นะครับเราก็มาถึงแล้วนี่บ้านน้ำลาดนะครับ ป่าต้นน้ำครับ เราไป
ได้ไหมวะ เราก็เดินไป คนเยอะนะครับ มีของขายด้วยนะครับหนู ไปทางไหน
เดินไหมครับ อีก300 เมตรครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ครั้งแรกของเรา เยอะจริงเยอะจริง
สามารถพายเรือได้นะครับ มีพายเรือด้วยนะครับ คนเดียวครับ พายเรือด้วยไหมครับ เฮ้ย ไม่พายครับ
ว่าคงไม่ไกลหรอก
เดินไม่ไกลครับ
ไม่ไกลใช่ไหมครับ
3 โลครับ หยอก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  หยอกหยอก
เมื่อกี้
หยอกครับหยอกครับ
3 โลอะ
300 เมตร300 เมตรครับ
300 เมตร300 เมตร
อ่ะประมาณ300 เมตร
3 โลก็ตั้งหัววนกลับเลย
3 โล
ไม่ไหว
เดินไปประมาณ300 เมตรครับ เรามากับแก๊งวัยรุ่นครับนี่
แป๊บเดียวนี่ลูก
ป่าต้นน้ำครับ บ้านน้ำลาด
ก็จะหลุด
เขามีซับไหมอ่ะ
มีครับ ซับในมันก็ติดกับกางเกงนะคือเรื่องจริง เออแล้วแบบ
ไม่สามารถลงเรือได้ เราไปดูทางนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยนี่
เราไปดูทางนี้ก่อน
ถ้าเกิดเรากูไม่เดินตามพี่เขากูเดินตรงนะกู
ไม่รู้อะตาม
อ้าวพี่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
สรุปเขาตรงกันนะ
จาก300จะได้เป็น3 โลจริงๆอ่ะ
ไปครับนี่ครับเรามากับทัวร์ครับทัวร์
เดี๋ยวเป็นไกด์ให้ครับ
ระวังลื่นนิดนึงครับนี่มันจะลื่นนิดนึงครับ
เฮ้ยระวังนะ
มันตี curve เงี้ย
ลื่นนะเว้ย
ลื่นลื่น
น้ำมันขึ้นลง
รองเท้าแพงดอก
ตอนนี้จุดลงเรือครับ
ไม่มีสักคู่กูบอกเลย
พี่ครับขอเล่นน้ำกันตรงไหนครับ อ๋อตลอดทางเลยนะครับโอเคครับ
นี่มึงดูน้ำ
โอเค จอดเล่นน้ำได้
โอ้มึงดูน้ำเพื่อน อ๋อมันมีแค่นี้เหรอ กูคิดว่าน้ำตก กูคิดว่าน้ำตกกูคิดว่าน้ำแบบคูซ่ากูขอโทษ
เราเปลี่ยนเป็นคอร์สพายเรือไหม
เออกูยอม
ไม่อยากเปียกแล้ว ใครมีตังค์วะ
เดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันครับ
ไปดูตรงนู้นเดินไปดูตรงเรือ
ถ้าฟ้านะครับถ้าฟ้าเปิดวันนี้นะครับถ้าฟ้าเปิดวันนี้น้ำจะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะออกทางนี้กัน
เอาไว้ลงกันเหรอลูก
มันไม่เหมือนที่คิดเลย
เห็นไหม
เล่นใช่ไหม โอเค งั้นเราถ่ายรูปกัน
ถือว่าโอเคอยู่ มีกิจกรรมพายเรือนะครับโน่นนะฮะ
ถ้าความสวย
นะสำหรับคลิปนี้ครับนะฮะเราไม่ได้เล่นน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นะฮะชมบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งกัน นะครับเขามีกิจกรรมพายเรือด้วย นะครับอย่าพลาดนะครับกิจกรรมพายเรือหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ นะฮะเลาะเลี้ยวตามคลอง นะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับนะเดี๋ยวเราก็ เดินออกกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไอ้น้องมึงจะลงเปล่า เอาโค้งไม่หมดรองเท้าเหมือนเดิมตลอดกาล ที่ไม่เคยเห็นรองเท้า